รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กล่าวกันว่าอายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ปี เป็นไปได้หรือไม่ว่าเราจะสามารถยืดอายุขัยของมนุษย์ให้อยู่ถึง หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป โดยอาศัยความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ในการผลิตอาหารเสริม ยา หรือเครื่องมือที่ทันสมัย แต่แท้ที่จริงแล้ว ความก้าวหน้าของนวัตกรรม กลับพาเราห่างจากความเป็นธรรมชาติแบบดั้งเดิมโดยสิ้นเชิง ผลลัพธ์คือ โลกมีมลภาวะ สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ภัยธรรมชาติมากขึ้น ปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุให้เรามีอายุสั้นลง ปัจจุบันจึงเกิดการดำรงชีวิตแบบย้อนยุคของคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกกันว่า Green Life คือกลับคืนสู่วิถีธรรมชาติของผู้คนจากหลากหลายสาขาอาชีพ แต่มีหัวใจรักการดูแลสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน ผ่านรูปแบบที่เรามองเห็นได้ชัดเจนใน สาม มิติ หรือ สาม จี ได้แก่ Green Mind Green Body และ Green World Green Mind จิตใจที่สดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาผ่อนคลายเป็นสมาธิ Green Body การดูแลสุขภาพให้ดีด้วยการเลือกสรรอาหาร อากาศ ออกกำลังกาย และพักผ่อนถูกวิธี Green World การดูแลใส่ใจสภาพสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้เอื้อต่อการมีชีวิตที่เป็นสุข จิตใจเป็นสุข มีอายุขัยยืนยาวของเราและทุกคนในครอบครัว เช่น การคัดแยกขยะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การช่วยเหลือสังคม และการมีน้ำใจกับคนรอบข้าง เมื่อเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ส่งผลให้สุขภาพแข็งแรง และมีสุขภาพจิตใจดี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ย่อมส่งผลให้มีสุขภาพจิตดี พร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆสู่สังคม และดูแลสิ่งแวดล้อมรอบตัว สุขภาพจิตที่ดี ส่งผลให้สุขภาพแข็งแรง พร้อมที่สร้างสรรค์บรรยากาศดีๆ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อทุกคนบนโลก Green Mind Green Body และ Green World มีความเชื่อมโยงกันอย่างมหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และปฏิบัติไปพร้อมๆกัน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาว สิ่งแวดล้อมบริสุทธิ์ สังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เริ่มต้นง่ายๆจากตัวเรา ครอบครัวของเรา ชุมชนเล็กๆ จนถึงระดับประเทศและทุกๆคนในโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนในรายการ To Be Green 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 รายการดีๆ
Green Green
ที่จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับ green ถึง สาม มิติ ทั้ง Green Mind Green Body และ Green World ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่แสนสวยแห่งนี้นะคะ ภูแสนดาวค่ะ
ค่ะและสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ ท่านเป็นบุคคลที่ใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ เพราะว่าเป้าหมายของท่านต้องการเป็นบุคคลที่มีอายุขัยยืนยาว แข็งแรงและมีความสุขค่ะ เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าติดตามศึกษาเรียนรู้อย่างมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับคุณเอกภพเสตพันธ์หรือที่เราเรียกว่าคุณอาเอกภพด้วยกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะคุณอา
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ภูแสนดาวนะคะ ทราบมาว่าคุณอาเองเดิมก็ไม่ใช่เกษตรกรแล้วคุณอาทำประกอบอาชีพทางด้านไหนคะ
เดิมเนี่ยอาเป็นวิศวกร วิศวกรโครงสร้าง เคยทำงานอยู่ในเครือซีเมนต์ไทย ก็ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างหลายอย่าง แต่ว่าหลังจากออกจากเครือซีเมนต์ไทยมาก็มาทำเรื่องธุรกิจที่เครือเขาไม่ทำ เครือซีเมนต์ไทยเขาส่งเราไปเรียน เป็นนักเรียนทุน ไปเรียนแล้วก็ไม่อยากทำอะไรแข่งกันในเครือ
ค่ะ
ก็เลยรู้ว่าในเรื่องการเกษตรเนี่ย เกษตรอุตสาหกรรมในเครือซีเมนต์ไทยไม่ทำเด็ดขาด
อืม
ก็เลยไปทำเรื่องเกษตรอุตสาหกรรม
ค่ะ
ตั้งโรงงานผักผลไม้กระป๋องที่เมืองกาญ
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนล่ะคะ
ตั้งแต่เด็กมา
ที่ทำให้คุณอาเริ่มปรับวิถีชีวิต
ก็อันดับแรกก็คือว่าเนื่องจากเราสุขภาพไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ
เราก็อยากจะทานอาหารที่มันไม่มีสารพิษ ก็เลยสนใจเรื่องปลูกเรื่องผักออร์แกนิก เราก็อยากจะอายุยืนยืนเพื่อได้สร้างบุญสร้างบารมีไปนานๆ
ค่ะคุณอาคะอยากให้คุณอาช่วยแนะนำสถานที่ที่น่าสนใจในภูแสนดาวให้ท่านผู้ชมได้ฟังนิดนึงค่ะ
ที่ภูสันดาวนี่ก็ที่จริงมันก็เป็นภูเขาลูกเล็กๆลูกหนึ่ง มีสถานที่บริเวณที่ถือว่าเป็นโซนของเขตของพระภิกษุสงฆ์เนี่ย นะก็มีกุฏิอยู่สี่หลัง แล้วก็มีโซนที่เป็นเขตของฆราวาสเนี่ยก็มีสี่หลังเหมือนกัน
อืม
ซึ่งจุคนได้ประมาณสักสิบคนสบายๆ แล้วก็เรามีศาลา
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพิ่งเสร็จใหม่เลยนะศาลาเนี่ยนะศาลานี่ก็นั่งปฏิบัติธรรมได้สักสี่สิบคนภูสันดาวเนี่ยอย่างที่จุดที่เรานั่งอยู่เนี่ย <coughs> สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
เมตร
ซึ่งสูงกว่าปากช่อง ปากช่องเนี่ยสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
สูงกว่าสี่ร้อยห้าเราจะเย็นสบายทั้งปี
อืม
ค่ะ ขออนุญาตถามคุณอาในเรื่องสูตรหรือเคล็ดลับที่คุณอาใช้ดูแลสุขภาพที่เป็นหัวข้อจำง่ายๆ สิบสอง อ ที่คุณอาว่านะคะ
คือสิบสองอเนี่ยอแรกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ อที่หนึ่ง
คืออิทธิบาทสี่ฉันทะ
ฉันทะ
วิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉันทะเนี่ยเป็นข้อที่สำคัญที่สุดคือถ้าคนเราเนี่ยไม่มีความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแล้วเนี่ยนะเพราะอิทธิบาทสี่ก็คือปัจจัยแห่งความสำเร็จอที่สองคืออาหาร
ตอนนี้
ค่ะ
อาหารนี่สำคัญมากสุขภาพของมนุษย์เราเนี่ยนะดีหรือไม่ดีเนี่ยอาหารเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่ง
อื ม
สำคัญที่สุดก็ว่าได้อที่สามคืออากาศ
ค่ะอื้อฮือ
อากาศอืม
อากาศในโลกเราเนี่ยดั้งเดิมมันบริสุทธิ์กว่านี้เยอะอากาศก็ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้
ถูกค่ะ
นะ แล้วก็แย่ลงแย่ลงแย่ลง
ยังไม่มี มลภาวะก็น้อย
อ่า
ถ้าอย่างนั้นเราไปถึงที่อที่สี่ดีไหมคะว่า
เอาเอาที่สี่ก็เรื่องของอารมณ์มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพของร่างกาย
ค่ะ
มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ
เชื่อมโยงกันตรงมากๆเลยไม่น่าเชื่อ อารมณ์เราหวั่นไหวหน่อยเดียวนะร่างกายเราก็หวั่นไหวอารมณ์นั้นเขาเขาเตรียมไว้สำหรับกรณีร่างกายเขาเตรียมไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินทำให้ร่างกายสามารถมีพลังใช้อย่างมหาศาล
ร่างกายก็มีความมหัศจรรย์อยู่
อืม
มหัศจรรย์แต่ว่าใช้บ่อยๆเครื่องพัง
อ๋อ
อืม
ครับ
ถ้าอยากสุขภาพดีต้องรักษาอารมณ์ให้ดีอยู่เสมอนะคะ
ใช่ใช่ใช่ อที่ห้าก็คือออกกำลังกายจำไว้ว่า sitting is killing
อืม
อ๋อ โอ้
เรานั่งจุ่มปุกเนี่ยเราจะกำลังฆ่าตัวเราตาย
วลีเด็ดเลย ค่ะ
โอ้
นะครับ
นึกภาพที่เรานั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่
Sitting is killing นะคะ
อ๋อแน่นอนแน่นอนตอนนี้คนเรากำลังกำลังไปผิดทางผิดธรรมชาติอย่างยิ่งยวดเขาไม่ได้ดีไซน์ให้มันนั่งจุ่มปุกอ่ะไม่มีหรอก
อย่างนี้สิคะ
ค่ะ
อืม
ออกต่อไปก็คือออกพิษ
ค่ะ
ออกพิษ
โอ้ยิ่งสุภาพสตรีนะเพียบเลย
อ๋อ ค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างสมมติว่าสุภาพสตรีทาลิปสติกเนี่ย
ค่ะ
นะ
อืม
แล้วเดี๋ยวพอทานอาหารแล้วมันก็ไม่มีสีลิปสติกแล้วมันไปไหนล่ะ
อื
อ๋อ ก็ทานเข้าไปด้วยอะ
ก็กินเข้าไปด้วย
ม
ค่ะคุณอา <laughs>
อย่างนี้เป็นต้นเราไม่รู้ตัวหรอกเราไม่รู้ตัว
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปคือออกแดด
ออกแดด
ออกแดดโห
กลัวไหมสาวๆ
กลัวมากเลย
ต้องดำสิคะคุณอา <laughs>
ยู วี เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตทุกชีวิตในโลกคิดดูที่สิ่งมีชีวิตในโลกอันไหนที่ไม่ต้องการแสงแดดบ้างอะ ลองดูที่
อืม
ดูจะไม่มีเลยนะคะ
อะไรอะ อะไรที่ไม่มีแดดแล้วเขาจะอยู่ได้บ้าง มนุษย์ก็เหมือนกันมนุษย์เราไม่มีแดดเนี่ยเราอยู่ไม่ได้นะไม่มีอะไรเลยที่ไม่ต้องการแสงแดด
สงสัยจะเป็นจุลินทรีย์
ค่ะ แล้วอต่อไปล่ะคะคุณอา
อ่ะออกสู่ชนบทสิครับเพราะว่าในในเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยมลพิษอาหารสดๆคุณก็ไม่มีวันได้กินคุณจะไปกินที่มันเดินทางมากี่วันกว่าจะถึงปากคุณคนมองข้ามอย่างสิ้นเชิงทีนี้อีกสามเอ็น
อืม
สามเอ็น
อืม
เอน
นะเอ็น
ค่ะ
เอ็นแรกคือเอนกายคือพักผ่อนนะเรื่องการพัก
ค่ะ
อ๋อรีแลกซ์
ผ่อนนอนหลับเนี่ยเราต้องมีต้องกลับสู่ธรรมชาตินะ
ค่ะ
ถ้าคุณนอนไม่ตามธรรมชาติคุณก็ป่วย
ค่ะ
พระอาทิตย์
นิยาม
นอนกี่โมง
ตกก็ได้เวลานอนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีแสงเราก็เข้านอนแล้วค่ะคุณอา
คุณไม่มีไฟฟ้าคุณก็ต้องนอนเมื่อ
ค่ะ
อืม
หัวค่ำหัวค่ำคุณก็หลับแล้วต่อไปเนี่ยคือเรื่องของการเอ็นดู
เอ็นด
เอ็นดูู
มีแต่ความปรารถนาดีส่งความปรารถนาดีให้คนอื่นนะ
ค่ะ
แค่ส่งจิตไปแค่นี้นะ
อืม
ตัวเองได้ประโยชน์ก่อน
ค่ะ
พระสายปฏิบัตินี่แหละส่วนมากก็อายุยืนแข็งแรงเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าแผ่เมตตาอยู่ตลอดเวลา
ค่ะค่ะ
ต่อไป
เอ็นต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ง่าย
energy เรารู้จักดีว่าไอ้มือถือเนี่ย energy เสียเข้าเข้าเข้าสมองเราใช่ไหม
ค่ะ
แถมคุณอยู่ในออฟฟิศก็เอาของฉัน wireless ไม่มีนั่น wireless นะ bombard ผ่านตัวเราเยอะแยะไปหมด
อืม
บางคนอ้าวฉันบลูทูธอีกนะ
<chuckles>
อสุดท้ายคืออะ
อะ อะอะไรคะ
อดีตกรรม
อดีตกรรม
นั่นบางคนเนี่ยดูแลสุขภาพอย่างดีนะมีความรู้เรื่องสุขภาพมากมายเป็นครูบาอาจารย์แม้แต่อาเองปัจจุบันเนี่ยสมมติว่าเอาบอกว่าเอามีความรู้เรื่องสุขภาพมากพอสมควรเนี่ยนะอาจจะตายเร็วก็ได้ถ้าอดีตกรรม
ค่ะ อ๋อ บางครั้งอดีตกรรมก็มีผลด้วยเหมือนกัน
อาทำมาไม่ดี อ่ามีมีผลแน่นอนไม่ใช่มีผลด้วยมีแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าเกิดมาก็เป็นคนไม่แข็งแรงแล้วเนี่ยแสดงว่าอดีตกรรมเราไม่ดี นะทำไมพี่น้องเกิดมาด้วยกันเลี้ยงมาเหมือนกันบางคนแข็งแรงบางคนไม่แข็งแรงก็เพราะอดีตกรรมเป็นตัวอธิบายได้เพราะว่าอดีตกรรมไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ทำนองเดียวกันบางคนเนี่ยนะ ไม่สนละกินเหล้ามันทุกวัน สูบบุหรี่ด้วย อายุก็ยืนไม่เห็นตายเลย ดูแข็งแรงด้วยก็มีเพราะว่า
อ๋ออาจจะดูตายช้ากว่า
ในชาติอดีตเขาทำบุญเรื่องนี้มาดีเพียงแต่ชาตินี้เขาทำไม่ดีมันก็ส่งผลชาตินี้บ้างแต่ว่ายังไม่มากเท่าไหร่อดีตกรรมเนี่ยบุญเขามันแรงกว่า ก็ยังช่วยให้เขาอายุยืนแล้วแข็งแรงได้
อืม
ค่ะ ก็หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลทั้ง สิบสอง อแล้วนะคะ ก็เห็นว่าทุกอย่างนั้นล้วนเป็นประโยชน์ค่ะ แต่ทีนี้สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปนะคะ ก็คือ เรื่องของการทำให้อนาคตของเรานั้นนะเกิดสุขภาพที่ดีนั้นเราต้องแก้ที่อดีตของพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ใช่ไหมคะ ก็คือการหาอาหารที่ปลอดสาร
อืม
พิษนะคะ หาสิ่งดีๆที่จะเป็นอินพุตเข้าสู่ร่างกายเนี่ยที่เป็นสิ่งที่ปลอดภัยแล้วก็สะอาดบริสุทธิ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมในเรื่องราวของแปลงผักเกษตรอินทรีย์นะคะ ที่ภูแสนดาวได้ทำเอาไว้เพื่อที่จะให้ บุคคลที่ได้มาเยี่ยมเยือนได้รับประทานกันนะคะ
ได้รับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมแปลงผักเกษตรอินทรีย์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้พวกเราก็มาถึงแปลงเกษตรอินทรีย์ของคุณอาแล้วนะคะ คุณอาคะ ช่วยอธิบายชื่อป้ายนี้หน่อยได้ไหมคะว่าทำไมต้องเป็นเกษตรอินทรีย์แบบองค์รวมด้วย
คำว่าเกษตรอินทรีย์องค์รวมเนี่ย หมายว่าเรารวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ก็ได้ศาสตร์อินทรีย์เกษตรธรรมชาติเกษตรอินทรีย์สมัยก่อนใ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 นอดีตนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ เกษตรอินทรีย์ในอนาคตเนี่ยเราก็จะติดตามไปมีอะไรที่มันคืบหน้าเราจะมารวมไว้หมด
อื
คือเราจะ dynamic เราจะจะมีการ
ม
พลวัตไปเรื่อยๆแล้วศาสตร์ของซีกตะวันตกเนี่ยฝรั่งเขาทำไงเกษตรอินทรีย์แล้วก็เอาศึกษามาหมด
ค่ะ
ซีกตะวันออกคือไม่ว่าของไทยของจีนของอินเดียหรือใครเกาหลีเนี่ยสำคัญนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างแล้วก็มารวมกัน
อื
เราเอาสิ่งดีๆทั้งหมดมารวมกัน
ม
อ๋อ
นะฮะให้เป็นเลิศนะฮะแล้วก็ไม่
ทีนี้คือ
อืม
หยุดด้วยแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
แล้วที่นี่มีปลูกผักอะไรบ้างคะคุณอา
ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วก็ผักผลไม้นะฮะนะฮะแล้วก็แม้แต่ว่า
ค่ะ
ประโยชน์ไม้ใช้สอยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
คืออันนี้เราเดินไปจะเห็นมันเป็นป่าย่อยๆเกิดขึ้นแล้วแหละ
ค่ะ
คือเราเรียกว่านักเกษตรนั่นเอง
ทำไมถึงเรียกว่านักเกษตรล่ะคะ
อืม
เพราะว่ามีมีการอยู่ร่วมกันเหมือนในป่า
ค่ะ
นะฮะคือคือในป่าเนี่ยเขาก็ไม่มีพืชเดียวๆ
อืม
ไม่ใช่พืชเชิงเดียวก็เป็นพืชเชิงวรรณ
ค่ะ
เกษตรคือว่ารวมทุกอย่างเขาก็เหมือนในป่ามีความหลากหลายนะฮะนะฮะความหลากหลายเราก็จะจำลองอย่างนั้นเพราะว่าพืชเนี่ยเขาต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
มีความหลากหลาย ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ
อยากดูแล้วล่ะค่ะคุณอา
ค่ะ
เอางั้นเชิญเลยครับ
งั้นเดี๋ยวเชิญอ่า
เชิญเลยครับเชิญไปดูแปลงครับเชิญครับ
คุณอานำพวกเราไปเลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ที่แปลงผักเกษตรอินทรีย์นะคะของคุณอาเอกภพค่ะ วันนี้คุณอานะคะก็ได้พาพวกเรานะคะมาชมนะคะว่า แหล่งอาหารนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งอที่สำคัญที่คุณอาใช้ในการ นำไปปรุงที่จะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกายของเราเพื่อให้สุขภาพดีค่ะ ขอให้คุณอาช่วยนำชมนะคะว่าแปลงผักของคุณอาเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างค่ะ
คือเรื่องอาหารเนี่ยนะฮะถ้าเราไม่สามารถหาเกษตรอินทรีย์มาเป็นพื้นฐานนะ
ค่ะ
เราก็จะได้พิษเข้าไปทุกวัน
อ๋อ ต้องมั่นใจว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ของแท้จริงๆ
นะ ใช่ใช่
เราจะได้รู้ที่มาถึงแหล่งอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อันดับแรกต้องทำดินให้ร่วนซุยเหมือนในป่าก่อน
อ๋
นะฮะ
อ๋อ
อ
ซึ่งอาจจะแสดงให้ดูว่าแปลงตรงนี้ที่เป็นเป็นแปลงเกษตรแล้วเนี่ยนี่ดูว่าดินทั่วๆไปนะ
ค่ะ
มันจิ้มมันก็ไม่ค่อยจะลง
โอ้โห
แข็งค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แข็งมาก
อ่ะทีนี้
นี่คือดินดั้งเดิม
ดินดั้งเดิมเนี่ยนะมันจะจะจะทำนองอย่างเงี้ยลงก็ลงไม่มาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าดินที่เขาทำเกษตรทั่วไปที่เขาใช้รถไถไถไว้เนี่ยถ้าเผื่อไม่มีรถไถไปไถก็จะแข็งเป็นดานยิ่งใช้เคมียิ่งเป็นด่านใหญ่
อืม
ค่ะ
นะแต่ในป่ามันจะร่วนซุย
ค่ะ
อ่ะลองให้คุณเก๋ลองลองดูซิว่าตรงนี้มันร่วนซุยแค่ไหนโดยใช้อุปกรณ์เนี่ยลองจิ้มดู
ค่ะ
ลองจดกดลองจดข้างข้างนอกก่อนมันมันแข็งแค่ไหน
กดแรงๆสิคะพี่เก๋ต้องกดแรงๆค่ะ
นะ
สุดๆแล้วนะคะ
กระโดดเลยค่ะกระโดดเลย
แข็งจริงๆค่ะไม่ลงเลยโอ้โหคุณผู้ชมคะลงไปแล้วค่ะลงไปแล้วค่ะลงจริงๆค่ะ โอ้
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณอาว่ามันจะลงได้ลึกขนาดนี้
ย สำเร็จ น้องพึ่งลองบ้างไหมคะ
เรื่องใหญ่ในการที่จะทำผักอินทรีย์และเกษตรอินทรีย์ให้ดีนะฮะคือเรื่องของปุ๋ยหมัก
อืมค่ะ
นะเราไม่เน้นเรื่องการใช้ปุ๋ยคอก คือการทำปุ๋ยหมักเนี่ยแล้วก็จำลองในป่ามา คือเอาใบไม้เศษใบไม้กิ่งไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยเรามาใส่ไว้ในคอก
ก็คือเราสามารถผลิตดินของเรามาใช้แล้วก็เป็นดินมีคุณภาพที่ไม่มีสารเคมี
ใช่เลยใช่เลย ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ไม่ต้องมีขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวเป็นกองใหญ่ๆในป่าไม่มีในป่าไม่มี
ให้ อ๋อ แล้วเรื่องเรื่องของกลิ่นก็จะ
อืม
อ่า
อ่าเป็นกลิ่นแบบธรรมชาตินะคะโอ้โห
ธรรมชาติครับครับ จากปุ๋ยหมักเนี่ยเราก็จะมีไส้เดือนใช่ไหมในป่ามีไส้เดือนถูกไหม
ค่ะ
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 มีขี้ไส้เดือนตามธรรมชาติแล้วก็มีฟาร์มเลี้ยงไส้เดือน
โอ้โห
นะฮะเดี๋ยวไปเดินชมกันดีไหม
อ๋อ
ดีค่
ดีค่ะ
อ่าเชิญเชิญ
ะ
อ่าตอนนี้เรามาถึง สถานที่เพาะเลี้ยงไส้เดือน ซึ่งอันนี้เนี่ย คนที่เป็นเซียนจริงๆนู่นหนูนุช
ผู้จัดการค่ะนี่คือผู้จัดการ
<laughs> ผู้จัดการฟาร์มไส้เดือน
อือหือ
ฟาร์มไส้เดือน
หนูนุช อายุสิบสามขวบทำฟาร์มไส้เดือนตั้งแต่ยังไม่ถึงสิบขวบนะฮะนะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง
โห
แสดงว่าการทำฟาร์มไส้เดือนเนี่ยง่ายชนิดที่ว่าผู้จัดการอายุน้อยเนี่ยก็ยังทำได้ใช่ไหมคะคุณอา
นี้นะฮะ ใช่ใครๆก็ทำได้นะไส้เดือนน่ารักจะตาย
ใครๆก็ทำได้
คุณอาช่วยแนะนำวิธีการเพาะเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็ประโยชน์ที่ได้จากการใช้ไส้เดือนในแปลงเกษตรอินทรีย์ด้วยค่ะ
ได้เลยครับ คือเราจำลองสภาวะธรรมชาติอีกละ เพราะว่าไส้เดือนเนี่ยนะในดินในป่าเนี่ยก็มีอยู่เยอะแยะตามธรรมชาติของเขา
ค่ะ
เขามีหน้าที่ที่ทำงานนะฮะเพื่อช่วยต้นไม้นะฮะต้นไม้ก็ช่วยเขามันอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะ
อ
อืมมันื
ม
นั่นไส้เดือนน่ะ
ทำหน้าที่พรวนดินไหมคะ
พรวนดิน
ค่ะ
ตัวนี้นะไส้เดือนเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยสามารถที่จะพรวนดินนะฮะแล้วก็ กินอินทรีย์วัตถุนะฮะในดินเนี่ยสุดท้าย
อืม ค่ะ
อึออกมาให้เรียกขี้ไส้เดือนเนี่ยนะซึ่งเป็นปุ๋ยชั้นดี
อ๋อ ขายได้ ราคาดี
ขายขายก็ได้ขายก็ได้นะแต่ที่จริงในธรรมชาตินี่คือเขาอึมาก็เป็นปุ๋ยให้ให้กับต้นไม้
นะคะอืม มีอยู่แล้ว ค่ะ
และมีจุลินทรีย์ตั้งประมาณสองร้อยชนิดนะฮะนะฮะ
สองร้อยชนิดเลยเหรอคะ
นะฮะจุลินทรีย์พวกนี้ก็จะช่วยมากมายในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆนานานะฮะนะฮะโดยย่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
<coughs> ซึ่งอันนี้เขาทำงานร่วมกันแต่ว่าสมมติเรามาทำฟาร์มเกษตรบางทีมันมีไม่พอ
อ๋อ
นะฮะในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุอะไรเนี่ยก็เอาไส้เดือนนี่แหละ
มาช่วย
มาเลี้ยงในฟาร์มเนี่ยนะฮะ
คุณอาเลยเลี้ยง
ค่ะ
แล้วแล้วก็มันจะเร็วขึ้นเป็นการเร่งเร่งเร่ง
ฟาร์มไส้เดือน
อ๋อ
ธรรมชาติให้เร็วขึ้น ให้เขาย่อยสลายเยอะๆเป็นฟาร์มให้เขาเลยนะฮะแล้วก็เอาขี้เขาเนี่ยไปใส่ก็เป็นปุ๋ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ต้องเอาไส้เดือนไปอยู่ในฟาร์มจริงๆมันมีอยู่แล้ว
ในฟาร์มมันมีอยู่แล้วแต่ว่า ไม่ไม่
แต่ว่า
เราไม่ทันใจแต่เราเร่งก็ต้องเร่ง
ไม่ทัน
อ๋อ
แบบวิธีธรรมชาติไม่ได้เร่งโดยผิดธรรมชาติ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เรือนเพาะชำ นะเรือนเพาะชำเนี่ยเราก็ทำการเพาะชำต้น
ต้นกล้าใช่ไหมคะ
ต้นกล้านะฮะก่อนที่ไปลงในแปลง ซึ่งประโยชน์ของการเพาะชำนั่นคือว่าเราใช้ เวลาในการดูแลในเรือนเพาะชำเนี่ย หลายๆต้นเนี่ยโดยใช้เวลานิดเดียวได้ทิ้งเยอะแยะรดน้ำทิ้งได้เยอะแยะนะนะนะฮะแล้วก็ทำให้แปลงเราเนี่ย
อืม
มันมีโอกาสที่จะใช้ประโยชน์ใช้สอยได้มากขึ้น
ค่ะ
คือให้มันโตในนี้ก่อนแล้วค่อยคัดเลือก อันที่มันดีๆแล้วไปลงในแปลง
อ๋อ
เพราะนั่นทำให้แปลงแล้วเนี่ยมีโอกาส utilization การใช้งานของแปลงเนี่ยได้สูงขึ้นผลผลิตของแปลงก็จะสูงขึ้น
ค่ะ จะสูง
ทีนี้จะมาดูเรื่องของจุลินทรีย์ในในในป่าเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของจุลินทรีย์ที่มีอยู่มากมาย
ค่ะ
เราไม่ต้องไปซื้อจุลินทรีย์ต่างถิ่น
ค่ะ
ค่ะ
การไปซื้อจุลินทรีย์ต่างถิ่นนั้นไม่ถูกต้องเพราะว่าจุลินทรีย์ในท้องถิ่นแต่ละอันเนี่ยเขาปรับตัวให้เข้ากันเนี่ยนะฮะมาเป็นเป็นพันพันปีหมื่นหมื่นปีมันสมดุลอยู่แล้ว
เหมาะสม
แล้วไปจุลินทรีย์ต่างถิ่นมันเนี่ยจะเกิดการไม่สมดุลในจุลินทรีย์ในดินจุลินทรีย์ในดินเราก็มีแต่มันยังน้อยนะฮะเราก็เร่งโดยการใช้จุลินทรีย์ที่เราหมักแล้วเนี่ยนะฮะมาขยายพันธุ์ให้มันมีจำนวนจุลินทรีย์มากมายมหาศาล
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ สิบสอง อ นะคะ แล้วก็หนึ่งอที่สำคัญก็คือเรื่องของอาหาร ซึ่งวันนี้เราได้มีโอกาสมาชม แปลงผักเกษตรอินทรีย์ ซึ่งคุณอาเอกภพเศรษฐพันธ์ก็ได้แนะนำวิธีการที่เราจะสามารถนำธาตุบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายผ่านทางอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครั้งหน้านะคะยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายที่ยังเป็นความลับซ่อนอยู่ให้พวกเราต้องมาศึกษากับคุณอาอีกครั้งค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ค่ะและติดตามพวกเราได้ใน Facebook To Be Green ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย